สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวผมสิพามาเจิมตอกพี่น้อง ผมมันดัดแปลงขากล้องใส่เรียบร้อยแล้วครับ มื้อนี้มาเบิ่งพี่น้อง ว่าหนูสิเข้ามาจั่งใด สิหมานบ่มื้อนี้ เจิมตอกครับ เจิมตอกคู่หนึ่งครับ ตอกธรรมดาเฮานี่นะ พี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งพี่น้องนี่ครับ ตอกเข้าใหม่ครับ เพิ่งเข้าเพิ่งเสร็จ เดี๋ยวมาทดลองเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้สิหมานบ่ ไปครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย เรียบร้อยพี่น้อง แต้มแรกครับ นี่ครับพี่น้อง มันบ่ออกมาครับทีแรก ผลงานเฮาแต้มแรกครับ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวผมเก็บหนูครับแป๊บหนึ่ง นี่ครับ ตอกใหม่เอามาเจิมครับ เดี๋ยวผมเก็บหนูครับแป๊บหนึ่ง ครับ ผลงานตอกเฮาเป็นตอกธรรมดาครับ เอามาเจิมครับตอกตัวนี้ บ่ทันแต้มเลียดเลยครับ ออกมาก็สั่นหมายแรกเลย นี่ครับผลงาน ถือว่าได้การพี่น้อง ได้การครับ ได้การ เดี๋ยวผมเก็บหนูครับแป๊บนึง นี่ครับพี่น้อง เรียบร้อย ผลงานแต้มแรกครับ เป็นหนูไซส์งามอยู่ครับ นี่ครับ หางก็ใหญ่อยู่ เกือบส่ำนิ้วก้อย แต้มแรกครับ กับตอกธรรมดาเฮา เสียงได้การเลยครับ ออกยืนหม่องแรกกะโดนเลย คู่นี้สุดยอดครับ ยังบ่ทันมีเจ้าของครับคู่นี้ ไปครับ เดี๋ยวไปชมกันอีก เผื่อมันหมาน เทสตอกยืนหม่องแรกกะโดนเลยครับ สุดยอดครับ ไปครับ ไปพี่น้อง กลับเลยครับ หนูตัวนั้นห่วงอยากได้ช็อตพี่น้อง อยากได้ช็อต อยากให้มันเข้ามาใกล้ๆ นึกว่ามันสิบ่เห็นกล้อง ที่แท้มันเห็นอยู่ ไปครับ นี่ครับ ผลงาน อันพวกนี้สั่นตอกหมดเลยครับนี่ ผลงานสั่นตอก
15 ตัว
15 หาง ตอกใหม่มาเจิมพี่น้อง กับพรานโจ๊กรวมกัน 15 หาง อันนี้เป็นผลงานบ่วงครับ เจ็ดหาง
แปดหางพุ้นเด้
แปดหางครับ
แปดกับหัว
เบิ่งพี่น้อง จักแม่นหยังมันกินของผมบุนี่ ยังแต่หัวนี่
บ่ซั่นก็หมาจอบ
ขาดก็หลาย ขนาดบ่ทันได้ ไปครับพี่น้อง บัดนี้สิกลับแล้วบัดนี้ ตอกก็เก็บแล้วล่ะ ตอกก็คือเก่าแล้วครับ ตอกซุมเก่าน่ะ ผู้ใดสนใจก็ทักกันเข้ามาครับ มาสอบถามเบิ่ง ราคาก็บ่แพงดอก เป็นกันเอง แบ่งๆ กันใช้ครับ ไปครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ บ่ฮู้ว่าเฮาสิพากันไปเฮ็ดหยัง แต่ว่าอาจจะเป็นคลิปสั่นหนูล่ะพี่น้อง สั่นตอกน่ะ เพราะว่าผมสิขึ้นไปโคราชอยู่ ไปครับ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พรานโจก มื้อนี้เพิ่นมานำแต้มหนึ่งเด้พี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าก็
โตงามมื้อนี้
แต่ว่าก็ตอกอาจารย์เดียวคือเก่าล่ะพี่น้อง
<laughs>
แจ๋ว